มื้อนี้เราก็มาขี่รถเล่นอยู่พัทยา แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา แล้วเราก็มาฮอดทางเข้าเนาะบัดนี้พี่น้อง แล้วก็ย่างย่างเล่นไปย่างเล่นไป จักเบิ่งอิหยัง ย่างไปก็ได้ยินเสียงเพลงของความเป็นไทย ครับ บัดนี้เราก็สิพามาเบิ่งเรือนไม้โบร่ำโบราณแต่สมัยเก่าเนาะ แล้วก็สิมีพวกตะกงตะเกียงที่เขาเอามาตั้งไว้ โชว์ มีเจ้าพายุสมัยก่อน มีทีวงทีวีโบราณ อันนี้ก็สิเป็นหุ่นขี้ผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อ่า พ่อกำนันเนาะครับกับแม่ใหญ่อิหยังบุนะครับ ซึ่งเรือนหลังนี้ก็เป็นของเพิ่นนั่นล่ะนะครับ แล้วก็สิมีพาข้าวเนาะครับ พาคาวพาหวานแหน่ ย่างไปเรื่อยเรื่อยย่างไปเรื่อยเรื่อยบาดนี้ ในนี้จักมีหยัง น่าสิเป็นห้องครัวเนาะพี่น้องเนาะ ห้องครัวไว้สำหรับประกอบอาหารสำหรับสมัยคนแต่ก่อนแต่เก่านั่นล่ะ แล้วก็ย่างมาเบิ่งหม้องนี้พี่น้องบาดนี้มาเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นพวกยาดองนะครับเนาะ โซนนี้ถูกใจข้อยคักพี่น้อง มียาชูกำลังนะครับ อย่างเช่น ม้ากระทืบโลง โดไม่รู้ล้ม บัดว่า อันนี้ก็สิเป็นเครื่องดนตรีไทยเนาะพี่น้อง เทิงระนงระนาด จักอิหยังแหน่ข้อยก็บ่รู้จักดอก แนวหมู่เนี่ย เสร็จแล้วก็มาย่างต่อนะครับ โอ้ย หมาน้อยบักนี่คือเป็นตาซังแท้วะ บัดนี้มาเบิ่งแม่ใหญ่นี่ขายไอติมบัดนี้ ไอติมกะทิสดพี่น้อง ย่างกายซื่อดอกบ่ได้เบิ่งเพิ่น บัดนี้เราก็ย่างขึ้นบันไดบาดนี้ ย่างไป ย่างไป ทีแรกก็ว่าสิไปย่างข้าม โอ๊ย ซุมนี้ก็มาถ่ายรูป บ่เบิ่งบ่ถ่ายดอก บัดนี้เราก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยครับ บัดนี้ก็มีข้าวหลามหนองมนครับพี่น้อง จักบั้งเท่าใดก็บ่ได้เบิ่ง บ่อยากพี่น้อง อิ่มข้าวพอแรงแล้ว บาดทีนี้ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ มาเห็นปลาเขาอีกบัดนี้ โอ๊ย สะออนเนาะ จักกินแล้วจักถิ้มลงกันจั่งใด เห็นปลาแล้วก็เลยบ่อยากบัดนี้ ก็เลยมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งบาดนี้ มีปลาอีกพี่น้อง ฝั่งหนึ่ง โอ๊ย อุดมสมบูรณ์คัก ปลานิลเนาะ คันแม่นบ้านเราก็สิบ่ยังวะ คือสิเรียบร้อยไปแล้วล่ะปานนี้ บาดนี้ก็มาเบิ่งแม่ใหญ่อันนี้เฮ็ดขนมบ้าบิ่นพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแต่ว่าข้อยบ่มีเงินซื้อเพิ่นดอกหวา เป็นตาแซ่บซื่อซื่อ บาดนี้ย่างแล้วก็หิวชา บัดนี้ก็พาข้อยมาซื้อชาแล้วก็เฮ็ดคอด๊อกแด๊กด๊อกแด๊กอยู่พอปานนั้นจักแม่นหยัง หลังจากที่ย่างเสร็จแล้วข้อยก็บ่รู้จักว่าข้อยมาโพทะเลได้จั่งใดพี่น้อง